ครับ อีกพื้นหนึ่งเป็นผ้าติดตานกยูงเมื่อวานบอกได้คุยไปในคลิปก่อนๆแล้วว่า มันมีความหมายยังไงใครอยากจะรู้รายละเอียดมันมีกี่สีกี่ ขั้นตอนที่ในการที่จะขอตรานกยูงติดผ้าผืนหนึ่งเนี่ยถามว่ายากไหม มันก็ไม่ยากจนเกินพยายามหรอกครับแต่ว่าบางทีมันก็ช้าแต่ว่าเขาพัฒนาขึ้นมาเร็วขึ้นมานิดนึงก็โอเคอยู่ครับก็ประมาณสักสองอาทิตย์ เป็นผ้าลายใหม่ ของปีกลาย นะครับเป็นลายลูกแก้วใหม่เขาเรียกลูกแก้วใหม่ สีชมพูชมพูอ่อนๆอย่างที่เห็นเลยนะครับแล้วก็มีเชิง หมายเลขอะไรหมายเลข เจ เอ สองร้อย เอ สองร้อย ราคา สี่พันแปดร้อย แต่ไม่เอาเต็มหรอก นะเอาแค่ สี่พันห้าร้อย โทรเข้ามาคุยกันเหลือผืนเดียวมีแค่สองเมตรหมดแล้วก็หมดเลย ผ้าพวกนี้เป็นผ้า ที่เปิดกรุสมบัติตัวเอง นะครับจะเลออกให้หมดปีนี้จะหมดไหม เหลือ สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย ที่ป้าย สี่พันแปดร้อย ติดตรานกยูงพระราชทาน นะครับอันนี้ผ่านสีรับรองว่าสวยแน่นอน มีอีกเยอะเดี๋ยวค่อยติดตามกันขอขอขอบพระคุณนะครับที่ได้ติดต่อติดตามลุงชัยมาโดยตลอดใครที่ได้ได้ติดต่อติดสอบถามเข้ามาจะดึกจะดื่นได้เลยครับไม่ต้องกังวลว่ามันดึกมันดื่นลุงชัยขาย ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับรีบเลยแหละครับถ้ามีไลน์เข้ามาติดต่อทางไลน์นะครับเราจะได้เห็นภาพ <coughs> เห็นภาพด้วยกันว่าคุณบอกหมายเลขมาผมบอกหมายเลขไปแล้ว หมายเลขคือรหัสผ้านะครับหรือไม่อีกทีคุณบอกเลยว่าคลิปอะไรนะถ้าจะให้ให้ดีก็ ต้องจดเอาไว้แล้วก็บอกผมแล้วก็ผมจะได้หาให้ถูกนะผ้าผมมันเยอะสำหรับใครที่ต้องการดูผ่านผ่านมาทางจังหวัดสุรินทร์อยากจะดูผ้าไหม หลากหลาย เป็นร้อยมาดูกันเลยครับเชิญถามว่าแพงไหมมันก็แพงตามสภาพหน้าผ้าแหละครับถ้าคุณจะเอาผ้าถูกก็มีคุณกล้าใส่กันไหม ผ้าถูก ไหมคนละอย่างฝีมือคนละอย่าง นะครับมันก็มีเกรดรองก็มีอันนี้เกรดคัดนะครับคัดเกรดคัดคุณภาพ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ